อีซูซุยืนยันภาครัฐ รถอีซูซุทุกรุ่น มั่นใจพร้อมใช้น้ำมันไบโอดีเซล บี สิบ กลุ่มตรีเพชรอีซูซุโดยมิสเตอร์โทชิอากิมาเอคาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดกล่าวว่า ในฐานะผู้นำเทคโนโลยีเครื่องยนต์ดีเซล และพลังงานทดแทนไบโอดีเซล อีซูซุมีความตั้งใจสนับสนุนนโยบายดังกล่าวของภาครัฐเสมอมา ณ ปัจจุบัน รถทุกคันที่ผลิตจากโรงงานอีซูซุทั้งรถปิกอัพ รถอเนกประสงค์ และรถบรรทุกขนาดกลางและขนาดใหญ่ สามารถรองรับการใช้น้ำมันไบโอดีเซลได้ถึง บี ยี่สิบ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น จึงไม่เป็นปัญหาสำหรับรถยนต์อีซูซุทุกรุ่น ที่จะรองรับน้ำมันไบโอดีเซล บี สิบ ตามประกาศของกรมธุรกิจพลังงานเช่นกัน คุณนันทิกาทังสุพานิช อธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน กระทรวงพลังงาน เข้าเยี่ยมชมกิจการอีซูซุที่บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด หลังจากที่ภาครัฐได้มีนโยบายส่งเสริมการใช้น้ำมันไบโอดีเซลเมื่อปลายปีที่แล้ว โดยกำหนดให้น้ำมัน บี สิบ เป็นน้ำมันดีเซลพื้นฐาน มาตรฐานของประเทศไทย อีซูซุเชื่อว่านโยบายส่งเสริมการใช้น้ำมันไบโอดีเซล เป็นการสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ให้กับประเทศไทย อีซูซุภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ และภาคการเกษตรของประเทศไทย สามารถเดินไปด้วยกันอย่างยั่งยืน ดังปรัชญาดำเนินธุรกิจของบริษัทที่ว่า ผู้ใช้สุขใจ เพิ่มพูนรายได้ ช่วยให้สังคมพัฒนา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์โทชิอากิไมคาวะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะ ในโอกาสที่ท่านอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานได้มาเยี่ยมชมกิจการของบริษัทค่ะ ท่านประธานมีความรู้สึกยังไงบ้างคะเกี่ยวกับนโยบายน้ำมันไบโอดีเซลของรัฐบาลไทยค่ะ
はい。我々いすゞを代表いたしまして、えー、このタイが進めるですね、あ、 Ministry of Energy が進めるこのビーテン、これをスタンダードにしていこうという方針は素晴らしいと思っております。我々も、えー、一生懸命サポートしていきたいと思っています。
ท่านประธานไมกาวะตอบว่านะคะในนามของกลุ่มอีซูซุนะคะก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงพลังงานเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับการสนับสนุนนโยบายน้ำมันไบโอดีเซลแล้วก็มีการประกาศให้น้ำมันไบโอดีเซล บี สิบ เป็นน้ำมันดีเซลพื้นฐานนะคะนับเป็นมาตรฐานใหม่ของประเทศไทยและอีซูซุนั้นยืนยันที่จะสนับสนุนนโยบายนี้ต่อไปค่ะท่านประธานคะแล้วก็อีซูซุนั้นนะคะสามารถรองรับน้ำมันไบโอดีเซลได้ถึงระดับเท่าไหร่คะ
我々が製造しております、えー、ピックアップ、それとミュー X、それとあれですね、えー、中大型トラックまで、すべてですね、ビーにじゅうまで対応しております。
ท่านประธานก็ตอบว่านะคะขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ในปัจจุบันรถอีซูซุทุกรุ่นที่ผลิตจากโรงงานอีซูซุไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพ อีซูซุ ดีแม็กซ์ รถอเนกประสงค์ อีซูซุ มิว เอ็กซ์ รถบรรทุกขนาดกลาง รถบรรทุกขนาดใหญ่ ทุกรุ่นสามารถรองรับน้ำมันไบโอดีเซลได้ถึง บี ยี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้น้ำมัน บี สิบ ตามประกาศของกรมธุรกิจพลังงาน จึงไม่เป็นปัญหาสำหรับรถอีซูซุทุกรุ่นค่ะ ก็ขอบคุณท่านประธานมากนะคะ และหวังว่าอีซูซุจะสนับสนุนน้ำมันไบโอดีเซลเพื่อเป็นประโยชน์กับเกษตรกรสวนปาล์มของไทยตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท อีซูซุนะคะที่ให้การสนับสนุนนโยบายของกระทรวงพลังงานตลอดมานะคะโดยเฉพาะนโยบายในการสนับสนุนไบโอดีเซลนะคะทั้ง บี สิบ และ บี ยี่สิบ นะคะซึ่งปัจจุบันนี้ทางกระทรวงพลังงานได้ประกาศให้น้ำมันไบโอดีเซล บี สิบ เป็นน้ำมันดีเซลฐานของประเทศแล้วนะคะซึ่งบริษัท อีซูซุได้เล็งเห็นความสำคัญนะคะว่าน้ำมันไบโอดีเซล บี สิบ เนี่ยจะช่วยลดการนำเข้าน้ำมันดีเซลนะคะรวมถึงช่วยสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนปาล์มนะคะให้ราคาน้ำมันปาล์มดีขึ้นและสนับสนุนการลดมลพิษสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะซึ่ง อีซูซุเนี่ยได้สนับสนุนนโยบายของกระทรวงตลอดมาค่ะต้องขอขอบคุณ อีซูซุด้วยค่ะและขอให้มั่นใจว่าน้ำมันไบโอดีเซลของกระทรวงพลังงาน บี สิบ นะคะมีคุณภาพที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็รถยนต์ อีซูซุทุกรุ่นสามารถใช้น้ำมันไบโอดีเซล บี สิบ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ